เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เปิดเรตติ้ง กระเช้าสีดา สร้างปรากฏการณ์ละครฟีเวอร์แห่งปี เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับกระเช้าสีดา ของ Change สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คว้านางเอกตัวแม่ นุ่น วรนุช ประกบคู่ กรีน อัษฎาพร และสองหนุ่ม ปีเตอร์ คอป ไดเรนดัน ร่วมด้วย ก๊อต จิรายุ ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เปิดเรตติ้งทั่วประเทศทุกกลุ่มอายุ ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงล่าสุด เริ่มจาก เอฟ หนึ่ง เปิดตัวด้วยเรตติ้ง สองจุดสอง ตอนที่สองเรตติ้งลดมานิด สองจุดศูนย์ ตอนที่สามเรตติ้งคงที่ สองจุดศูนย์ ตอนที่สี่เรตติ้ง สองจุดสาม หลังจากนั้นเมื่อน้ำพิงลุกขึ้นมาสู้ฟาดไม่ยั้งรามนำรวมไปถึงเสน่ห์ของอำพลยิ่งทำให้คนดูติดหนึบเรตติ้งก้าวกระโดดทันทีอย่างสัปดาห์ล่าสุดพุ่งมา สามจุดหก และทะยานไป สี่จุดเจ็ด และนี่เพิ่มกลางเรื่องเท่าไหร่ต้องมาดูสัปดาห์นี้เรตติ้งจะพุ่งไปกว่านี้หรือไม่ แต่ที่แน่ๆกลายเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว